ไปกินเลี้ยงปีใหม่บริษัทจัดผมเคยอยู่บริษัทมาก่อนก็มีจัดอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เราไปกับเขาได้ไหมเทศกาลปีใหม่โอ้โหนี่หลังเดี๋ยว25นี้เสร็จแล้ว31นี่เดี๋ยวเขาดาวกันแล้วไปกินเลี้ยงปีใหม่บริษัทจัดผมเคยอยู่บริษัทมาก่อนก็มีจัดอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เราไปกับเขาได้ไหม
เรื่องของหลักการก็ต้องดูอะในรายละเอียดว่าเขาไปทำอะไรบ้างโอ้โหมีดนตรี
มีร้องรำทำเพลงมีเหล้ามีเบียร์
<laughs> มีเหล้ามีเบียร์โอ้โหมีอะไรอีก
อ่า มันก็มีแค่นี้แหละ
มีปะปนชายหญิงมีการอวดโฉมมีการเต้นโอ้โห
ใช่แต่งตัววุกใช่ ใช่
ทุกอย่างฮารอมหมดเลยแล้วจะเข้าดีไหมเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็จบ <laughs> ไม่ต้องเข้า
อืม อีกอย่างหนึ่งคือจับของขวัญ
ครับ
ตามโรงเรียนบริษัทอย่างเงี้ยครับได้ไหมแบบว่านักเรียนเดี๋ยวให้ไปซื้อของขวัญกันมานะราคาไม่เกิน50บาทแล้วก็มาจับกันนะอย่างเงี้ยได้ไหมฮะบางคนซื้อ100บางคนซื้อ50บาทบางคนซื้อ200เอามาใส่กล่องเนี่ยครับผมอย่างนี้ทำได้ไหม
อืม ไม่อนุญาตครับนักวิชาการถ้าผมจำไม่ผิดเชคซอและห์มุนัจญิดท่านได้ตอบคำถามนี้ไว้ท่านบอกว่าการกระทำดังกล่าวนี้เข้าข่ายการพนันยังไงอ่ะผมบอกอัชมาวีซื้อมา200ผมซื้อมา50แต่ผมจับได้ของอัชมาวี
ครับ ครับ
ได้เท่ากับการลงทุนไหม
โอ้ได้กำไรนี่ได้กำไร
ของผมได้กำไร 150นี่ขาดทุนได้ของผม
แต่ผมขาดทุนนะ 50บาทเนี่ย อืม
นี่คือการเสี่ยงการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงและมันแบบว่าเหมือนลงทุนก็ไม่เท่ากันซึ่งดังกล่าวนี้อิสลามห้าม